สวัสดีค่ะ มาค่ะกินข้าวพร้อมกัน บ้านอื่นได้อะไรกินน้อ บ้านปาได้ตำบักแตง เอาตำแตงอีกแล้ว ค่าเครื่องแล้วมั้งคะเนี่ย ค่าเครื่องไปหน่อยนึงละ อันนี้กุ้ง ปอกปอกเปลือกไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ เพราะว่าต้องเก็บไข่ไว้ ต้อง เซฟไข่ค่ะ ไข่ในท้องกุ้ง อืม สงสัยจะได้ กินกับช้อนส้อมในละวันนี้ เพราะว่าข้าวมันร้อน ข้าวร้อนมันมักติดมือ เดี๋ยวเดี๋ยว ช้อนนี้เปื้อน ช้อนนี้ ยืมคนอันนี้หน่อย นมคอนคอนเหยือกค่ะ นมถั่วเหลือง มาเด้อค่ะหาแนวกินมากินนำกัน พร้อมกัน น้ำเต้าหู้ รสชาติแบบคือบ้านเราเลยค่ะ แต่ที่นี่ต้องทำกินเองนะคะเราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เขามีขายด้วยค่ะ เป็นแบบว่า เป็นคือขวดนมหรือว่ากล่องนมเลยค่ะ เขาเรียกอ่า soya milk แล้วก็รสชาติมันก็จะไม่เหมือนกับน้ำเต้าหู้ที่เราทำกินเองนะคะ อืม มาค่ะหาแนวกินมากินพร้อมกัน ปลาได้สิ่งนี้ ปลาส้ม อืม มื้อนี้อาหารเช้าปลาแบบ อร่อยอีกแล้ว ปลานี่มักจะก้างหลายเนาะค่ะ ปลาตะเพียน แต่ทำปลาส้มอร่อย หอม แต่ว่าถ้าถ้าเอือบถ้าหมักมันก็อยู่กับเครื่องปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะ กระเทียมนี่ขาดไม่ได้กระเด็น กระเด็นละ อืม ท้องมัน ยัดข้าวเหนียวเพิ่ม ก้างก็จะหลายแหน่จักหน่อยค่ะ กินข้าวเหนียวอะ แต่ช้อนก็ยังติดค่ะ หลายจริงๆข้าวเหนียวเนี่ย ถ้าเป็นข้าวเย็นนะคะ สบาย กำยังไงก็ไม่ติด แต่ยังกินนะคะ คนทั้งบ้าน เปรี้ยวมากจน น้ำลาย หวังว่าในกล้องคงจะไม่เห็น เปรี้ยวน้ำลายไหล ปันประเบิงคนกินน่ะ กัด หมากตะลิ่งปิงอะค่ะ ช่วงนี้หนาตะลิ่งปิงนะคะ กับมะม่วงหาวมะนาวโห่ บ้านปันมีทั้งสองแบบ แต่ว่าเป็นคนบ่มักกินเปรี้ยวค่ะ แต่ว่ามักแบบ อยากให้ อยากให้มีในบ้านเนาะค่ะ มันก็เป็นไม้ประดับ เวลาดอกมันออกแล้วก็ลูกมันออกนะคะ ว่าตอนกินเปรี้ยวเนี่ย บ่มักปานใดค่ะ อืม อันนี้มีไข่ด้วย ปลาส้ม ไข่กับข้าว ข้าวยัดเต็มท้อง หอมขึ้นดังนะคะ ขึ้นจมูก หอมหัวใหญ่ อยากได้ตะลิ่งปิงแบบโดกๆนะคะ หอมหัวใหญ่ พืชนี่ถึง ถึงมัน มัน มันจะใหญ่แล้วนะคะ แต่คิดว่ามันก็ต้องการอาหารอยู่ เพราะว่าตรงที่เราปลูกมัน มันก็แบบอาหารมันก็ดูดกิน แล้วทีนี้เราต้องเที่ยวเอาปุ๋ยไปโรยเนาะ มันจะได้ จะได้อาหาร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็แสงแดดบ้านห้อง ทำให้แบบต้นไม้ เป็นหมากเป็นผลดีมาก กินปลาส้มกันเนอะ อันนี้นะคะ กินเข้าไปเนี่ย มันโดนรู้สึก ไม่นานก็รู้สึกแบบ มีอะไรสักอย่างลงไปแบบแสบๆร้อนๆ คนเป็นกรดไหลย้อนบ่รู้แพ้ป่ะคะ อืม อืม แป้ง ความเป็นชิ้นใหญ่ๆ กินกับข้าว กุ้งมันนี่ค่ะปลาบ่บ่แกะเปลือกหมด เปลือกมันอ่อนๆ แม่ก็ช่วยอุ้มไข่อะ คนทางนี้นะคะ แกะกุ้ง เขาจะเอาแต่ตัวเลย ไข่ หัวเขาจะเอาทิ้ง กินกุ้งสะสมค่ะ เพราะว่าถ้าไปอยู่เมืองไทยแล้วอีกจักหน่อยเนี่ย กุ้งชนิดนี้ จะหากินบ่ได้แล้วค่ะ มัน มันจะรสชาติไม่อร่อย อันนี้มันขาด <coughs> ขาดครึ่ง อืม เอ้า อันนี้มันเลื่อน มันลื่น ที่นั่ง ที่ร่องนั่งค่ะ อืม เป่าโป๊ะ เป็นปลาหมึกสเปนค่ะ ที่แบบ หาซื้ออยู่เมืองไทยก็ได้อยู่ แต่ว่าปาเคยซื้อเทื่อนึง คือทรงหยาบๆมันเนี่ยค่ะ อื้อหือ กา กาขาว อิหยัง นกอิหยัง ตัวบักใหญ่เลยค่ะ บินมาเป็นเงาพึบ เรียกว่าเมฆบังพระอาทิตย์เลยค่ะ กินอาหารสายจักหน่อยค่ะ ท้องร้องเลย พอบ่ได้จับข้าวเหนียวเราบ่อยากใส่มือลุยนะคะ ย้านก้างคาคอเด้ ควบสองช้อนเลยนะ เขากินอาหารคนเดียวเขาบ่ได้ต้องนึกถึงแบบ ช้อนแบบสำหรับคนอื่นหรือว่าช้อนกลางอหย่างนะคะเนาะ แต่ว่าถ้าใช้ให้ติดมันก็จะจะดีเนาะ จะได้ไม่ลืมเนาะ แต่บางทีก็ลืม หลงลืม ใช้ช้อนกลาง ตักอาหารเข้าปากเลยอะ เอาเนื้อ หัวหอมใหญ่ค่ะ แรงขนาด ข้างนอกแดดดีดีค่ะ อดสะอ่อนแดดบ่ได้ค่ะ เพราะแดดทางนี้มันแบบ แดดอุ่นๆเนาะ ถ้าเห็นแดดแบบต้องไปตากแดดนะคะ ช่วงนี้ต้องสะสมเพราะว่าเป็นช่วงเขาซัมเมอร์แล้วค่ะ ถ้ายามหนาวเนี่ย มืดตลอดแบบตลอดอาทิตย์จนแบบบ่มีแสงแดดนะคะ อาทิตย์ สองอาทิตย์ก็มี หมอก ไม่ใช่หมอก เมฆหนาน้องหมาปะค่ะเอาบ่ข้าวเหนียวน้ำก้างลูกโดด กระเทียมก็โดดได้ โอ้โดดได้จริงๆ <laughs> อื้อหือ ร้ายกาจ ใกล้อิ่มนะคะ ข้าง อืม น้องหมางอนละ ข้าวหมดยัง <laughs> ใช่ไหมข้าว พริกกรอบ อืม น้ำเต้าหู้แก้เผ็ดได้ดีเลยค่ะ เสื้อแบบนี้นะคะ เบิ่งให้ดีนะคะ เวลาใส่เนาะ ถ้าใส่บางทีอะใส่ผิดทางแล้วเราจะไม่ค่อยรู้ แต่ว่ามันก็มีป้ายข้างหลังเนาะ แล้วมันก็มีป้ายข้างในวิธีซักเนาะ แล้วที่นี้ อ่า บางยี่ห้อได้ค่ะ ป้าคิดว่าเขาต้องใส่ ใส่ป้ายผิดด้าน อย่างเช่นตัวนี้เช่นกัน ใส่ป้ายผิดด้านก็คือแบบว่าลูกไม้เนี่ย ผ้าลูกไม้มันก็ มันจะไม่ค่อยเห็น แล้วยิ่งเสื้อผ้าที่มี เหมือนเป็นสีดำล้วน หรือสีขาวล้วน จะแบบว่า ไม่ ไม่ ไม่เห็นมี มีลายเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าอัน คนที่เขาทำเนี่ย คนที่เขาเย็บ จะเป็นเครื่องจักรหรืออีหยังเย็บ หรือคนเย็บก็บ่รู้นะคะ เขาจะเย็บให้ผิดด้าน มันจะมี มันจะมี อ่า หลักๆเลยก็คือจะมีป้ายข้างหลัง ป้ายยี่ห้อ แล้วก็อันข้างๆที่มันอยู่ตะเข็บข้างๆ มันก็จะเป็นป้ายที่แบบว่าซักกี่องศาเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเขาใส่ คือเขา ทำด้านผิดก็คือคนที่มาใส่เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าใส่เสื้อผิดด้านนะคะ บางเทื่อก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นแฟชั่นหรือมันเป็นอิหยังเวลาเราเบิ่งเนาะคะในราวแขนนะคะ มันก็จะเป็นลายเดียวกันแล้วก็ อ่า การใส่ไอ้เนี่ยก็คือเหมือนเหมือนเขาทำมาถูกแต่ที่จริง หรือว่าเขาตั้งใจจะทำแบบนั้นคือให้ให้ใส่ลายนั้นลายที่ผิดกลับด้านออกมา หรือมันเป็นการการที่ทำผิดมาจากโรงงานแล้วกลายเป็นว่ากลายเป็นแฟชั่นนะคะเนาะบางที่เขาก็บ่อยากใส่เสื้อผิดด้านได้จั่งเสื้อลูกไม้จั่งซี้มันจะเป็นแบบเสื้อที่เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้มันมันใส่ป้ายผิดผิดด้าน ผิดทั้งสองจุดเลยนะคะเนาะข้างตะเข็บตรงนี้แล้วก็ข้างหลัง แล้วคนจะใส่เนี่ยเขารู้สึกอ้าวถ้าใส่เสื้อผิดด้านมันก็บ่เป็นตาใส่แม่นบ่เราก็เห็นอยู่ว่าว่าลูกไม้มันข้างในหรือข้างนอกนะคะแล้วทีนี้ก็เลยต้องไปงมตัดตัดป้ายนะคะ ถ้าถ้าไปมองดูดีๆก็จะเห็นแบบรอยตัดป้ายรอยแบบไอ้นั่นออกนะคะเนาะแต่ทีนี้เราก็ได้คิดว่า โอ้ ที่เราคิดว่าเป็นแฟชั่นเนี่ยปาคิดว่าโรงงานอาจจะทำมาผิดก็ได้นะคะ แต่ก็สังเกตดูเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ แต่เมืองไทยบ่บ่ค่อยมีหรอกค่ะ แต่แต่อยู่นี่เห็นอยู่ แต่เสื้อผ้าเนื้อผ้าเขาดีอยู่แต่ว่าเขาจะใส่ป้ายผิดทางหรือว่าเขาจะทำเป็นแฟชั่นอันนี้ก็คือไม่รู้เลยนะคะนั่นแหละส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นลูกไม้แบบนี้ แล้วก็เป็นเสื้อที่แบบดำล้วนเนาะค่ะปาคิดว่าเออปาเคยมีเสื้อดำตัวหนึ่งกะติดผิดด้านคือกัน แล้วปาก็กลายเป็นใส่เสื้อผิดด้าน แล้วมันก็ดูไม่สวยเนื้อผ้ามันก็ไม่สวยเวลาเรามองดูเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ อาจจะเป็นการผิดพลาดปาคิดว่า ไม่รู้ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ นั่นแหละค่ะ ผู้ใดเฮ็ดอยู่งานอยู่ร้านเสื้อโรงโรงงานผลิตเนาะค่ะกะก็ถามเพิ่นเบิ่งค่ะว่า มันเป็นการตั้งใจเฮ็ดบ่เป็นแฟชั่นบ่แต่เราดูเสื้อผ้ามัน ใส่เสื้อกลับด้านอะ <laughs> นะคะเนาะโอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นเรื่องอีหยังที่แบบว่า แชร์เนาะค่ะบ่รู้ว่าคนอื่นเห็นคือปาบ่เนาะค่ะนั่นแหละ เดี๋ยวอ่ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะขอบคุณกันเป็นเพื่อนกันกินข้าวอีกแล้ววันนี้นะคะเนาะบายค่ะ